มาโลดนะ มาโลด หยังก็ได้โลด สวัสดีค่ะ กินข้าวค่ะ ข้าวลืมผัว กินแล้วก็ลืมเลยผัวนี่ นี่ค่ะ มีทอดหมู ซิกเนเจอร์ก็คือแกงหน่อไม้สด ไปเข้าไปในสวนเลยหน่อไม้ค่ะ นี่ผัก ผักคือหยัง ผักอิหยังเขาเอิ้น ผักกระดอม บ้านเขาเอิ้น ยอดผักไทรนั่นแหละค่ะ ผักกระดอม ผักยอดมะระนี่ค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ แกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะ มาสดๆ นั่งหันลูกเนี่ย หนูกินนี่ กินหมูทอดนะคะ นั่งเลย หนูเข้าทิพย์กับยายไหม นั่งเนี่ย นั่งดีๆ สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ เห็นบ่ล่ะว่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะเด้อ ขอบายจักหน่อย สวัสดีค่ะ รอบ 10 ปี <laughs> รอบจักปีล่ะ หลานเฮาก็มากินข้าวนำค่ะ หลานน้อยตั้งแต่นู่นเลย ยับมาอีกจักหน่อย เออ กินเบิดนี่ก็ไปเล่นเด้อ ข้าวลืมผัวค่ะ กินลูกแกงหน่อไม้นี่ กิน กินลูกกินผัก บักแตงนี่ หิ้วเอา แจ่วค่ะ แจ่วนี่ แจ่วแซ่บๆค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ อ้าว หลานสาวมากินข้าวนำ หันใจในที่ลูก ขอบายนี่จักหน่อย มันติดมือ ข้าวติดมือ ติดมือค่ะพี่น้อง ข้าวลืมผัว กินแบบอร่อย ยายเฮ็ดให้ ยายเฮ็ดให้ ลูกหลานบ่ถึงค่ะ นี่มันต้องจั่งซี้แม่นบ่ ขอจับอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันจั่งซี้แม่นบ่ กินลูกกิน เป็นไหม ไม่มีไผ จ้ำแจ่ว ยายแหน๋วคนสวยจะกินแบบอลังการ จ้ำแจ่วก่อน สด แกงหน่อไม้สด กินไหม แจ่ว บักพริกหลอบักแน่ ไล่หน่อยหนึ่ง ยุบ ขึ้นมาอีกนั่น โอ้โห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  บักแน่พี่น้อง ใส่ลงเลยนี่ฮ้อนๆ ผักใส่ ขมอำลำกินกับแกงหน่อไม้ค่ะ เก็บริมรั้ว อยู่บ้านนอกเฮาก็จั่งซี้ล่ะ อึดผักกินเนาะ ทอดหมูให้อีหล่า อีหล่าน้อยมากินข้าวนำนะ มาอีกนิดนึง มันจั่งสิเห็นอีโตอีหล่าแม่ยับมา เออ นั่น แจ่ว เมื่อไหร่บอกกอกมาใส่ ทอดบักสัง ทอดหมู มาลูกมา นั่ง
ส้มมาก
อร่อยมาก
นี่ นี่ตัวนี้มึง
เป็นสลอคือหยังนี่ตัว นี่ค่ะมึงตี
แม่นบ่จักความ
มึงตีแซ่บคักมาก นั่ง
ยับอยู่เนี่ย
นั่งนี่บ่ถือ แซ่บหลาย เป็นแก้ว อ่ะ กะปูเค็มเด้ค่ะ กะปูดอง คือตัวบางอย่าง เองเร็ว ข้าวก็ไม่กินเนี่ย แซ่บหลาย เอากินลูกกิน เอา <laughs> พริกลอกอะไร ยังแซ่บอีกคำหนึ่งก่อน จับนี่ยังมันติดมือลูก หน่อไม้สด พอดีไปในบ้าน สวนในบ้าน มีหน่อไม้กอหนึ่ง มันก็ขึ้นมาหน่อหนึ่งหั่น พอดีกินพอดีเลย ไปเอาบักขามมาเฮ็ด โอเคค่ะ รอลูก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดที่คุณแม่ กินเลยลูก